สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกิลทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาถึงชาวราศีกุมแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาถึง สิบสอง มีนา มาดูนะคะว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้ การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะมีไหม ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้หากไม่ตรงกับท่านใด มาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้ว ถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อ เข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัช หรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพเอาไว้หารายได้เสริม มาดามเปิดสอนลูกเต๋าออราเคิลออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่ เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวง ค่าเรียนถูกมากค่ะ สามารถเรียนได้ตลอดชีพเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ชาวราศีกุมในช่วงเดือนกันยายนนี้ การงานของคุณจะเป็นอย่างไร ครั้งนี้เราจะใช้ศาสตร์ไพ่รวมใจพยากรณ์นะคะ การงานของชาวราศีกุมนะคะ อุ้มใจนะ เอ่อ มอบใจนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูไพ่ขยายว่าไพ่ขยายจะใช้ไพ่คำโหราขยายว่ามอบใจเกี่ยวกับเรื่องการงานนี้จะไปในทิศทางไหนนะคะ ราศีกรกฎ <coughs> ในที่นี้เขาบอกว่าสำหรับชาวราศีกุมเองเนี่ยการงานของคุณในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยจะดีขึ้นนะคะ เรียกว่าถ้าใครทำงานประจำก็จะได้รับการช่วยเหลือ เอ่อ ช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานได้ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวราศีกุมเองก็คือคุณต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ทำตัวน่ารักเข้าไว้ยิ่งจะทำให้มีคนช่วยเหลือคุณมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับใครที่ทำอาชีพอิสระหรือทำธุรกิจส่วนตัวในที่นี้คำว่ามอบใจนะคะไพ่ออราเคิลบอกถึงการมอบใจในที่นี้บ่งบอกถึงเรียกว่าลูกค้านะคะ ลูกค้าเนี่ยจะชื่นชอบในการให้บริการของคุณ อาจจะมีความรู้สึกว่าประทับใจติดอกติดใจในการที่เรียกว่าคุณเป็นคนที่รู้จัก อ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาน่ารักน่าฟังนะคะ มันจึงทำให้มีลูกค้าชื่นชอบ แล้วก็ทำให้งานของคุณลุล่วงไปได้ด้วยดี ก้าวหน้าไปได้ด้วยดี อาจจะเป็นการสวนกระแสได้เลยทีเดียวนะคะ สำหรับชาวราศีกุมในช่วงเดือนกันยายน ทีนี้มาดูเรื่องการเงินบ้างนะคะ ว่าการเงินชาวราศีกุมในช่วงเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรนะคะ การเงินได้พระพุธนะคะ ทีนี้มาดูไพ่ขยาย ดูว่าไพ่คำโหราจะขยายว่าอย่างไรนะคะ พฤหัสดาวพฤหัสเล็ก โอ้โห ดีทีเดียวเลยนะ การเงินของชาวราศีกุมนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นการเงินที่คุณอาจจะได้มาแบบฟลุกๆนะคะ มากบ้างน้อยบ้าง แต่ก็เป็นรายได้ที่เรียกว่าเงินไม่ขาดมือนะคะ เข้ามาเอ่อ เขาเรียกว่าเข้ามาได้อย่างง่ายๆนะคะ เข้ามาอย่างง่ายๆในที่นี้อาจจะมาจากความรู้ความสามารถของคุณ หรืออาจจะได้จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลส่งเสริมคุณได้ด้วย หรือบางทีก็อาจจะได้มาจาก เอ่อ การทำงานที่เข้าไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ในที่นี้เขาถึงบอก เอ่อ บ่งบอกถึงว่าชาวราศีกุมรายได้เข้ามาดี แต่สิ่งหนึ่งที่ต้อง เอ่อ ระวังสำหรับชาวราศีกุมคือความใจดีนะคะ คุณอาจที่จะหมดเงินหมดทองได้กับ เอ่อ ไม่ได้ถึงขั้นหมดตัวนะคะ อาจที่จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนอกเหนือจากค่าใช้จ่ายส่วนตัวของคุณก็คือการเข้าไปช่วยเหลือผู้อื่น อย่างบางทีอาจจะช่วยเหลือผู้มีพระคุณนะคะ หรือว่าช่วยเหลือ เอ่อ ญาติพี่น้องที่บางทีเราอดไม่ได้ที่จะต้องช่วยเหลือ เพราะว่าเราเป็นคนที่บางทีขี้สงสาร ขี้ใจอ่อนนะคะ ก็ถือว่าได้บุญแหละ ถ้าเราคิดว่าเราช่วยแล้วไม่เดือดร้อนมาก เราช่วยแล้วเราไม่ลำบาก ช่วยไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีพระคุณหรือญาติพี่น้อง วันหนึ่งอ่ะ คนเราอ่ะ เขาเรียกว่า คนเราบางทีมันก็มี มีล้มมีลุกนะ เมื่อเราลุกขึ้นยืนได้ก่อนคนอื่นน่ะ เราช่วยคนที่ล้มเนี่ย วัน วันไหนที่เราล้มขึ้นมา คนอื่น คนที่เขาลุกขึ้นมายืนได้ เขาก็อาจจะหันกลับมาช่วยเราก็ได้ เพราะฉะนั้นช่วยเอาบุญไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ทีนี้ก็แต่จะช่วยอะไรก็ตาม ก็ต้องดูด้วยนะว่าอย่าให้มันเกินกำลังของเรานะคะ ทีนี้มาดูเรื่องความรักของชาวราศีกุมบ้าง ชาวราศีกุมถือว่าดีทั้งการงานการเงินมาแล้วนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องความรักคนโสดก่อนนะ คนโสดชาวราศีกุมความรักของคุณจะเป็นอย่างไร ว้าว ความรักไม่โอเคนะ สำหรับคนโสดนะคะ เครียดอยู่นะ เครียดเพราะอะไร ให้ไพ่คำโหราขยายก่อน ความรักของชาวราศีกุมในที่นี้ สัก สักกะนะคะ สักกะในที่นี้ก็คือว่าเราอาจที่จะ พบเจอหรือสนิทสนมกับคนที่เราคุ้นเคย หรืออาจจะเป็นเพื่อนฝูงกัน เพราะฉะนั้นพอไปจากเพื่อนแล้วอาจจะพัฒนามาเป็นคนรักหรือมาเป็นแฟน หรืออาจที่จะมาเริ่มคบเริ่มพูดเริ่มคุยกัน แต่ก็เริ่มสร้างความอึดอัดให้กับเรานะคะ หรือบางทีต้องดูให้ดีๆนะว่าเขาอาจที่จะไม่ได้โสดก็ได้นะ เราอาจที่จะกลายไปเป็นมือที่สามหรือเปล่า เพราะฉะนั้นดูให้ดีๆก่อนที่จะตัดสินใจคบใคร หรือว่าจะตัดสินใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นเป็นแฟนกัน เอาแค่เป็นคนพูดคุยกันก่อน ศึกษาดูใจกันก่อน อาจเป็นแค่เพียงเพื่อนกันก่อนจะดีกว่านะคะ สำหรับชาวราศีกุมคนโสดนะ ทีนี้มาดูถึงว่าคนที่มีครอบครัวแล้วล่ะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ความรักในที่นี้ช่วงนี้ <laughs> นะคะ อาจที่จะอ่ะดูไพ่ขยายก่อนเนาะว่า ไพ่ขยายจะว่ายังไง มหาทาสานะคะ ความรักในช่วงนี้ไม่มีเวลาให้กันนะคะ ไพ่ขยายบอกว่าไม่มีเวลาให้กัน ต่างคนต่างที่จะมุ่งมั่นทำมาหากินนะคะ จนไม่มีเวลาให้กัน การที่ควักออกมาแล้ว มีทรัพย์นิดเดียวหรือมีแค่นิดเดียวก็คือว่าการที่เราไม่มีเวลาให้ซึ่งกันและกัน หรืออาจจะมีเวลาให้กันน้อยมากจนเกินไป แต่ถามว่า เอ่อ จะมีปัญหาถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งกันไหม ถ้าเราพูดเราเคลียร์ให้อีกฝ่ายเข้าใจว่าที่เราไม่มีเวลาที่เราดูห่างๆไป เป็นเพราะเรายุ่งเรื่องงาน เหนื่อยเรื่องงาน เครียดเรื่องงานอยู่ไหม ถ้าเรายุ่งเรื่องงานเหนื่อยเรื่องงานแล้วเครียดเรื่องงานอยู่ แล้วคุยกันเข้าใจทุกอย่างก็ราบรื่น ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะ เพราะในนี้ไม่ได้บอกถึงการที่จะต้องมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูถึงว่า เอ่อ สุขภาพกันบ้าง สุขภาพชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรนะคะ สุขภาพในที่นี้ โอ้ ระวังเรื่องโรคหัวใจนะ ชาวราศีกุมนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่ขยายสักนิดนึง อืม ชาวราศีกุมให้ระวังเรื่องโรคหัวใจที่จะเกิดขึ้น แล้วอีก อีกอย่างหนึ่งก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ภูมิแพ้นะคะ ภูมิแพ้หรือการที่ติดเชื้อนะคะ ติดเชื้อจาก อย่างเช่นตอนนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือโควิด เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมเองเนี่ยจะไปไหนมาไหนต้องระมัดระวังตัวเองให้รอบคอบ อย่า เอ่อ อย่าเข้าไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงมากเกินไป หรือเวลาอย่าเข้าไปในที่ที่คนแออัด อย่างเช่นเนี่ย อย่างมาดามเนี่ย บอกได้เลยว่าเวลามาดามจะไปตลาดมาดามจะเลือกวันที่คนน้อย บางทีเนี่ยเราน่ะไม่ได้รังเกียจคนนะ แต่เราไปเจอมาดามเคยเป็นแม่ค้ามาก่อนไง แล้วพอเราไปเดินตลาดแล้วเราไปเจอคนที่เขาเคยรู้จัก บางทีเขามาโดนเนื้อโดนตัวเราแบบ เราก็ถอยออกอะนะ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเขาก็ตกใจ แต่ว่า คือฉันอยู่บ้านมาเป็นเวลาตั้ง สามสี่ เดือนแล้วอะ แล้วนานๆออกตลาดไปที พอไปเจอแล้วมาจับตัวเราแล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าเขา ผ่านเรื่องเสี่ยงๆอะไรมาเปล่า เพราะฉะนั้นนะชาวราศีกุมก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่ขยายมันเป็นดาวเกต ดาวเกตเนี่ยมันหมายถึงการที่อะไรที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวได้ด้วยนะคะ หรือโรคแปลกๆใหม่ๆ หรือโรคที่มันใหม่ๆ โรคทันสมัยอย่างเช่นโควิดมันเป็นโรคใหม่นะคะ โรคอุบัติใหม่ในที่นี้มันก็ต้องระวังด้วยว่าเรามีโอกาสที่จะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับการติดเชื้อได้ในเดือนกันยายน เพราะฉะนั้นอะไรที่สุ่มเสี่ยง คุณอย่าเข้าไปในจุดเสี่ยงๆนะคะ ถ้ารู้ว่าตรงนี้เขาเคยมีการติดเชื้อเยอะ หรือว่าบ้านนี้หรือแถบนี้ติดเชื้อเยอะ พยายามอย่าไปเสี่ยงนะคะ แต่สำหรับใครที่อายุ ห้าสิบ อัพไปแล้ว ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจ ดูซิว่าลิ้นหัวใจรั่วไหม สำหรับบางคนให้ระวังนะ เกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดที่หัวใจ ลิ้นหัวใจรั่วหรือเปล่านะคะ ก็ต้องดูตรงนี้ด้วย ถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยง่าย อย่ามุ่งตรงไปว่าเหนื่อยง่าย อุ๊ย ฉันจะเป็นโควิดหรือเปล่า บางทีก็ต้องดูเรื่องโรคหัวใจไว้ด้วยนะคะ ก็ทีนี้มาดูถึงเรื่องโชคลาภสำหรับชาวราศีกุมกันบ้างว่าจะมีโชคลาภไหมในเดือนกันยายนนี้นะคะ อืม เก็บเดือนร้อยดาว นะคะ มาดามมองว่าน่าจะมีนะโชคลาภ ทีนี้ไพ่ขยายจะบอกว่าไง ราศีพฤษภ มันก็หมายถึงว่า <coughs> โชคลาภคุณอาจที่จะมีแต่ว่าในที่เนี้ยมันไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะ มันอาจจะเป็นโชคลาภเป็นลาภลอยที่ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเดิมของคุณนะคะ ราศีพฤษภเนี่ยมันหมายถึงการที่เรียกว่าเราจะต้อง ทำอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องทำอะไรที่ต้องได้มาจากตัวเราเองมากกว่า เพราะฉะนั้นน่ะโชคลาภของชาวราศีกุมมาดามมองว่าไม่ใช่เรื่องลาภลอย แต่โชคลาภที่จะนำพามาให้คุณมีเงินมีทองได้น่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ เพราะในที่นี้เขาบอกถึงว่าคุณต้องทำอ่ะ คุณต้องมีความอดทนอ่ะ คุณต้องสู้อ่ะ คุณถึงจะได้ เพราะฉะนั้นโชคลาภเก็บเดือนร้อยดาว การเก็บเดือนร้อยดาวมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีความมานะ มีความอดทน คุณถึงจะได้ มาดามมองว่าคุณน่าจะได้โชคลาภจากเรื่องด้านการงานมากกว่า อาจจะมีการที่เรียกว่าคุณอาจจะสวนกระแส อาจจะมีงานหยิบยื่นเข้ามาโดยที่เราไม่คาดคิดนะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีกุมแล้วนะคะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ